สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก WitchAimTarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ แม่มดเอมนะคะ กลับมาส่งคลิปให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่แม่มดหายจากการทำคลิปลงช่องไปประมาณ สี่ เดือนนะคะ แม่มดก็จะกลับมาทำคลิปลงช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนพฤษภาคม แม่มดขออนุญาตลงคลิปแบบเป็นรายเดือนไปก่อนนะคะวันนี้นะคะ เป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ การอ่านไพ่นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันเป็นพลังงานแบบทั่วไป ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานดีๆจากไพ่ให้กับแม่มดด้วยนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Five of Cups Three of Wands Four of Swords Five of Swords พลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีความรักที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณแอบชอบแอบรักเพื่อนตัวเองนะคะ แล้วก็มันเกิด ปัญหาขึ้นนะคะ มันมีเรื่องราวของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้ว อยากที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่คุณได้ทำผิดพลาดไปกับตัวเขานะคะ แล้วก็ ตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ เหมือนรู้สึกอกหักอยู่เงียบๆนะคะ เหมือนเจ็บอยู่ลึกๆนะคะ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ ใจหนึ่งก็อยากที่จะพูดนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังคงทำเป็นนิ่งเฉยนะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้ตัวคุณอยู่นิ่งๆนะคะ เก็บตัวเก็บใจอยู่คนเดียว ใช้เวลาคิดทบทวนความรู้สึกต่างๆ คิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันผ่านมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณได้แต่รอคอยเขานะคะ ความรักมันอาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ มีระยะทาง มีระยะห่างจากกันนะคะหรือคุณเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ เศร้าเสียใจอยู่คนเดียว แล้วก็รอคอยให้เขาเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาหาคุณนะคะ รอให้เขาเป็นฝ่ายที่จะเริ่มต้นพูดอะไรก่อนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณอาจจะแอบรักเพื่อนตัวเองนะคะ แล้วก็คุณอาจจะไม่กล้านะคะที่จะทำอะไรมาก เพราะคุณกลัวนะคะว่าคุณจะเสียเขาไป คุณอาจจะคิดว่าถ้าเป็นคนรักไม่ได้ คุณอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้นะคะ อันนี้แม่มดอ่านตามไพ่นะคะ Ace of Wands ค่ะ Temperance ค่ะ Three of Cups นะคะ The High Priestess ค่ะ Five of Wands ค่ะ ในฝั่งของตัวเขานะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีเคมีตรงกันกับตัวเขานะคะ มีนิสัยหรือมีความชอบอะไรบางอย่างที่เหมือนเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะก้ำกึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนก็เป็นได้นะคะ เขารู้สึกดีนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นทุกอย่างที่ดีให้กับตัวเขาเข้ากันได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่เขาสามารถพูดคุยอะไรด้วยได้นะคะ เขาจะรู้สึกสบายใจมากๆเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ ทีนี้มันมี Temperance ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าถ้าในกรณีที่คุณนะคะ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น กลับมาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขานะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกมีความสุข เป็นคนที่เคมีตรงกันมากๆ แม้บางเรื่องนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่เขามองว่าคุณและเขามีความชอบและมีนิสัยที่เหมือนกันเป็นอย่างมากนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนที่ดูดีนะคะ แต่บางครั้งเขาก็เข้าไม่ถึงตัวตนของตัวคุณนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากนะคะ หรือบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีมุมที่ปิดกั้นตัวเองจากตัวเขาก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจาก Love Message นะคะ แม่มดจะเปิดฝั่งละสามใบนะคะ ในฝั่งของตัวคุณและเขา จะเปิดของคุณก่อนนะคะ แม่มดจะขอเปิดสามใบของชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนนะคะ I act like I don't care but deep down it's killing me ฉันทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ อย่างที่แม่มดบอกนะคะ แอบไปอกหักอยู่นิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณแคร์เขาเป็นอย่างมากนะคะ I miss you badly ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วไพ่ออกมาซ้ำอีกนะคะ I have a thousand things to say to you and a thousand reasons not to say them. ฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณ แต่มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน นั่นคือคุณใช้อีโก้กับความรักอยู่หรือเปล่าคะ มาดูในฝั่งของเขานะคะ Every time my phone ring, I hope it's you. ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ คุณก็รอให้เขามาง้อคุณนะคะ ส่วนเขาก็หวังให้คุณเป็นคนไปง้อเขานะคะ I made a mistake and now I'm taking the consequence. ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ ใบสุดท้ายนะคะ You stress me out, I can't take it anymore. คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว ต่างคนต่างก็เครียดนะคะ ต่างคนต่างก็มีอีโก้นะคะ แม่มดว่าถ้าความสัมพันธ์ที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ เคลียร์กันดีกว่านะคะ เปิดใจคุยกันตรงๆดีกว่านะคะ ถ้าเก็บไว้นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็จะเครียดกันเปล่าๆนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่มดขยายระยะเวลาในการดูดวงส่วนตัวนะคะ จนถึง สามทุ่มนะคะ แม่มดจะรับคิวสุดท้ายที่ สามทุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เดี๋ยวแม่มดจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเพื่อมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ และทุกๆการรับชมพบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ